คุณหมอนัทคะ
ครับผม
PCOS เนี่ยมันเกิดจากอะไรคะ
PCOS เนี่ยเขาเรียกว่าถุงน้ำในรังไข่หลายใบ สำหรับผู้หญิงเนี่ยมีอยู่ 2 เหตุผลหลักๆเลยนะครับ เหตุผลแรกเนี่ยก็คือฮอร์โมนเพศชายมันเยอะจนเกินไป เหตุผลที่2เนี่ยก็คือปัญหาดื้ออินซูลินนะครับ เอาอันแรกก่อนฮอร์โมนเพศชายเนี่ยที่มัน เยอะจนเกินไปเนี่ยถ้าผู้หญิงเขามีลักษณะเป็นไงนี่ หนวดขึ้นใช่ไหมรูขุมขนกว้าง สิวขึ้นเยอะนะผมร่วงง่ายมีกลิ่นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สภาวะแบบนี้เขาเรียกว่าฮอร์โมนเพศชายมันเยอะจนเกินไป วิธีการแก้ไม่ยาก ต้องทำตัวเหมือนผู้หญิงหน่อยทำตัวเหมือนผู้หญิงก็เช่น อย่าไปกินเยอะไป อย่าไปกินของทอดของมันอาหารแคลอรี่สูงๆ อย่าไปกินดึกจนเกินไปเนาะแล้วก็ไอติมเนี่ยพวกนี้ก็เลี่ยงไปเวลากลับบ้านใช่ไหมเราก็ไปยืดเหยียด ไปออกกำลังกาย ไปทำตัวให้สวยๆใสๆหน่อยนะ ไปโปะหน้าใช่ไหมไปหมักผมอะไรเงี้ยนะครับ พอเราทำแบบนี้เรารู้สึก feel good ไงนะฮอร์โมนเพศหญิงก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกติ ถ้าเป็นสมุนไพรเนี่ยก็เป็นสมุนไพรเช่นตรีผลาหรือของเปรี้ยวๆเนี่ยใช้ได้ช่วยลดฮอร์โมนเพศหญิงได้เอ้ยไม่ใช่ช่วยลดฮอร์โมนเพศชายได้นะอันที่2ก็คือภาวะดื้ออินซูลิน ส่วนใหญ่เกิดจากความอ้วนนะความอ้วนการกินเยอะจนเกินไปก็ลดน้ำหนักก่อน เช่นออกกำลังกายแบบ cardio นะวันละครึ่งชั่วโมง 3 วันต่อสัปดาห์นะครับถ้าเราออกกำลังกายจนกระทั่งน้ำหนักเราลดลงได้ เราไม่กินมื้อเย็นเยอะจนเกินไป ก็จะทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนัก ควบคุมไขมันในร่างกายได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไขมันลดลงน้ำหนักลดลง ภาวะดื้ออินซูลินอ่ะมันก็จะค่อยๆลดลงไป ค่อยๆลดลงไป ค่อยๆลดลงไป แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยภาวะดื้ออินซูลินมาจากความเครียด เราก็แบ่งเวลาเครียดสิ
Wow.
เช่น ตอนเช้าเราทำงานเราเครียดได้ แต่ตอนเที่ยงเราก็อย่าเอางานไปทำด้วย เราก็กินข้าวให้อร่อยใช่ไหมตอนเย็นเลิกงานแล้วก็ไปหาอะไรทำให้มันดูมีความสุขนะครับ พอทำแบบนี้ไม่เครียดเกินไป ไม่กินข้าวเย็นเยอะจนเกินไป ภาวะดื้ออินซูลินก็จะดีขึ้นด้วย ฉะนั้น PCOS เกิดจาก 2 อย่างคืออะไรบ้าง ฮอร์โมนเพศชาย
ฮอร์โมนเพศชาย
เยอะใช่ไหม แล้วก็ดื้ออินซูลินนะครับ
ดื้ออินซูลิน
ถ้าแก้ 2 ข้อนี้ได้เนี่ยรับรองว่า PCOS เนี่ยดีขึ้นแน่นอนเลยนะน้องกิฟนะ